พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยผู้พ้นทุกข์ทั้งหลาย ผู้ผาสุกผ่องใสไร้กังวลที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกทั้งหลายละการดื่มน้ำเมาเอาเดี๋ยวอ่านตามเข้าไปก่อนละการดื่มน้ำเมาความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ดื่มน้ำเมาอย่างเดียวหรอกความจริงเนี่ย ดื่มสิ่งมัวเมา ดื่มสิ่งมัวเมาทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ นะ ดื่มสิ่งมัวเมานะทั้งเสพมาแหละเสพหรือว่าดื่มสิ่งมัวเมาทั้งทางกายหรือวาจาหรือทางใจมัวเมาอะไรมัวเมาในสุราคือกิเลสหยาบสุราแปลว่าหยาบเมาอย่างหยาบมันแหละ ความโลภโกรธหลงอย่างหยาบที่พระพุทธเจ้าตรัสในศีลห้าข้อที่ห้าว่าให้ละอภิชาพยาบาทมิจฉาทิฏฐินั่นแหละอภิชาคือความโลภพยาบาทคือความโกรธมิจฉาทิฏฐิคือความหลง ในพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าสิบเอ็ดเล่มที่สามสิบเอ็ดข้อที่เก้าสิบเอ็ดนะ ละความโลภโกรธหลงสุรานี่คือหยาบเมรยะนี่คือกลางมัชฌะคือละเอียด นะ นี่แหละ เมรยะนี่ก็เป็นกลางไปจนถึงละเอียดนั่นแหละละสุราและเมรัยนะกิเลสหยาบกิเลสกลางและละเอียดนะ นะกิเลสสุรานี่ก็ถือว่าละเมิดทางกายทางวาจาส่วนเมรัยนี่มันละเมิดทางใจ รูปภพอรูปภพที่อยู่ในใจนั่นเองความโลภโกรธหลง อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนะนี่เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเลยก็กิเลสโลภโกรธหลงนั่นแหละ นะสุขทุกข์นั่นแหละ นะสุขทุกข์ นะชอบชัง ดูดผักรักเกลียดอยากได้ดังใจหมายนั่นแหละนะ อันนี้แหละเป็นเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนะ งดเว้นจากการ ดื่มสิ่งเมานะครับท่านว่าดื่มน้ำเมาหรือดื่มสิ่งเมานะ นะสิ่งมอมเมาก็คือกิเลสนั่นแหละ นะดื่มสิ่งเมาในความโลภโกรธหลง นะหยาบกลางละเอียด นะทั้งทางกายทางวาจาทางใจนั่นแหละคือสุราและเมรัยอันที่ตั้งแห่งความประมาทตลอดชีวิตในวันนี้แม้เราก็ละการดื่มการเสพสิ่งมัวเมาอาจารย์อ่านอันนี้ก็แล้วกัน เสพกิเลสที่มัวเมาคือสุรากิเลสหยาบและเมรัยกิเลสละเอียด กลางละเอียดอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทงดเว้นนะจากการเสพ นะสิ่งนะการดื่มการเสพสิ่งมัวเมาทางกายวาจาใจ นะคือสุรากิเลสหยาบและเมรัยนะกิเลสกลางและละเอียดอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทตลอดคืนและวันนี้เราชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์ทั้งหลายแม้ด้วยองค์นี้และอุโบสถก็จักเป็นอันเราเข้าอยู่แล้วอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่ห้านี้ในข้อที่ห้าเป็นอย่างนี้ นะไม่ว่าจะเป็น สุขลวงทุกข์จริงในอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาหยาบกลางละเอียดนะที่เราโลภโกรธหลงอยู่แล้วก็กำจัดไปและหลงในมิจฉาทิฏฐิสิบ มาปฏิบัติสัมมาทิฏฐิสิบแทน นะเขาละมิจฉาทิฏฐิสิบซะความหลงในมิจฉาทิฏฐิสิบมาปฏิบัติสัมมาทิฏฐิสิบแทนก็มาปฏิบัติอะไรก็แบ่งหนึ่งแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ใช่ไหมสัมมาทิฏฐิสิบรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์แบ่งปัน นะวัตถุข้าวของไปจนถึงสิ่งที่ดีที่สุดคือความรู้ความสามารถ นะที่พาคนพ้นทุกข์พาคนได้รับประโยชน์ไปจนถึงดีที่สุดคือพาพ้นทุกข์ นะแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะข้อที่สองอะไรปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นด้วยใจที่บริสุทธิ์นะแต่อย่างตั้งมั่นอย่างภาคเพียรนั่นนะปฏิบัติศีลอย่างตั้งมั่น นะปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นให้ถูกตรง จนเกิดข้อที่สามคือเกิดผลพ้นทุกข์ และได้ข้อที่สี่ก็เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งชัดขึ้น นะ ว่า นะลดกิเลสดียังไงเสพกิเลสไม่ดียังไงก็ชัดขึ้นชัดขึ้น นะก็จนเกิดโลกนี้โลกหน้านะเข้าใจโลกนี้โลกหน้าโลกผิดศีลเสพกิเลสโลกมีศีลลดกิเลสแต่มันต่างกันมีผลต่างกัน จนสามารถรู้จักแม่มีพ่อมี นะมีแม่มีพ่อ นะคือธรรมะสอง นะปฏิบัติธรรมะสองให้เกิดโอปปาติกะพ้นทุกข์ขึ้นไป นะในร่างเดิมเป็นสัตว์โอปปาติกะ นะให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ได้สมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นปฏิบัติธรรมะสองปฏิบัติศีลกับปัญญาอย่างนี้เป็นแม่เป็นพ่อศีลเป็นแม่ปัญญาเป็นพ่อ นะ ความเพียร นะเป็นแม่อย่างนี้เป็นต้นนะ ความพักอุเบกขาเป็นพ่ออย่างนี้เป็นต้นนะก็ปฏิบัติคู่กัน เพียรพักเมตตาอุเบกขาเพียรกับพักอย่างเงี้ยเป็นต้น นะโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ย นะปฏิบัติมรรคมีองค์แปด นะ โพชฌงค์เจ็ดคู่กันไป นะปฏิบัติโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละด้วย โครงสร้างของมรรคมีองค์แปด อย่างเงี้ยเป็นต้น นะเป็นธรรมะสองที่ปฏิบัติแล้วก็ได้สัตว์โอปปาติกะคือชีวิตเรานี่แหละพ้นทุกข์ขึ้นมาในร่างเดิม นะ ได้เกิดความพ้นทุกข์พ้นชั่วขึ้นมาสู่ดีแท้ๆสุขแท้ๆขึ้นมา สุขแท้ๆดีแท้ๆก็ได้ขึ้นมา จนเข้าใจชัดว่าผู้ใดเป็นสัตบุรุษเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ที่ชี้ทางพ้นทุกข์ให้เราได้ ผู้ใดมีความรู้ที่ชี้ทางพ้นทุกข์ให้เราได้ก็รู้จัก นี่เรียกว่าละมิจฉาทิฏฐิไปสู่สัมมาทิฏฐิสิบนี่คือองค์ที่ห้าของอุโบสถศีล องค์ที่ห้าของอุโบสถศีลเป็นอย่างนี้ นะ อ้าว